สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนพรถไถพ่อพ่ออยากบอกอะไรกับคนที่แบบว่าอยากลาออกจากงานประจำมาทำเกษตรเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอื้อสบายใจสุดๆ เป็นนายตัวเองไหม
ก่อนอื่นนะครับ
ฮะ ก่อนอื่นหยัง
ก่อนอื่นอย่าเว้าได้มาทำเกษตรว่าหวังรวย ตัดไปครับคำว่ารวยนะครับ
ต้องพกความอดทนมาเยอะ
ตัดไปเลยครับ ความอดทนครับ ขยัน ตื่นเช้าพี่น้องบ่ตื่นคอยเฮาเช้าคอยเก้านาฬิกาพี่น้อง
เพื่อสิได้เฮ็ดเวียก <laughs> แล้วเด้แม่นหยังอีก
แล้วก็ก่อนสิเฮ็ดหยังก็ให้ให้เฮ็ดเฮ็ดหยังล่ะ สมมุติเนาะพี่น้องเนาะมันถืกเข้าถืกจั่งซี้นะบ่แม่นว่าพื้นที่เฮ็ดนาพี่น้องบ่แม่นว่าพื้นที่เฮ็ดนานะไปปลูกอ้อย ปลูกมันจั่งซี้ก็บ่ได้นะครับบ่ได้
เป็นหยังต้องศึกษาดีๆก่อน
ศึกษาให้ดีๆนะครับ เพราะว่า
เอาแล้วบางคนเขาบอกว่ามันถูกพวกมึงจะไปปลูกทำไม จะทำนาทำไม ทำไมไม่ทำอย่างอื่น ทำไมไม่ปลูกพริกปลูกหมากอะไร มันกงมันแก้วหาตลาดเองล่ะ
อ่าสำหรับคอมเมนต์นี้นะขอบคุณนะครับขอบคุณพี่เจ้าเห็นบ่ครับข่อยปลูกมันนะครับ มันมีหยังแน่นะครับ ในสวนมันนะครับ มันมีหยังแน่นะครับ ปลูกมัน ปาล์มครับ เพราะว่าลองลองปาล์มหนึ่งกับเก้าเม็ดนะครับ คู่มันก็สิตกไปห้าคู่หกคู่นะครับเราก็ปลูกถ่าถ่าปาล์มใหญ่พี่น้องเราก็บ่ได้เสียเวลาแล้วก็เสียเงินในการไถนะครับ สมมุติว่าเราบ่มีรถไถนี่เราก็จ้างเพิ่นก็กำจัดหญ้าไปในตัวนะพี่น้องเราก็ต้องมองหลายๆอย่างนะครับ
เอาแล้วมองเราไปปลูกมันแก้วหรือว่าปลูกมะเขือหาตลาดเองมันไม่ดีกว่าเหรอ ถ้าเราปลูกถึงยี่สิบไร่เนี่ย
เฮาเฮ็ดไหวบ่ครับ ก่อนอื่นครับเฮาเฮ็ดไหวบ่มักเผ็ดโอ้พ่นยาเก็บ ขนาดเขาปลูกสองไร่สามไร่นะครับพริกนะครับยังได้จ้างเก็บพี่น้องนับภาษาไปสิบไร่ยี่สิบไร่นะครับ
คือปลูกมัน
คือปลูกมันนะครับ มันบ่ได้ครับมันบ่ได้
โอเคครับ โอเค โอเค
ผู้คนว่าเอ้าก็ตื่นแต่เช้านะครับก็เก็บเอาละสองผัวเมียพี่น้อง
มันบ่แล้วมันบ่พอละตื่น <chuckles>
มันบ่แล้วเด้อพี่น้องเวลามันสุกมันสุกพร้อมกันนะครับบ่คือมันกับข้าวนะครับ
อ๋อข้าวนี่มื้อเดียวทุ่งนี่
อ่าข้าวนะครับ เป็นหยังคือว่าข้าวเราก็ต้องมองนะครับ นี่ เป็นหมุนเวียนเลยพี่น้อง เฮากินก็บ่เกินสองตันนะครับครอบครัวหนึ่งนะครับ นี่ก็เบิ่งครับนั่นล่ะข้าวก็ได้ ข้าวก็เห็นบ่พี่น้องบักยืนกินอยู่หั้นนะ
อ๋อ
เห็นบ่
ได้อัน เอาเฟืองให้ผู้นี้
มัน เออไอ้ผู้นี้
คันว่าเรามีโรงสีแหน่ก็สิดีจักหน่อย
เออก็มีโรงสีน้อยพี่น้อง มันก็หมุนเวียนนี่ล่ะ
นั่นเด้ พู้น
กำไรบ่หลายแต่เฮาเอาหลายทางพี่น้อง อยู่ได้แน่นอน สำหรับมือใหม่อยากมาอยู่บ้านครับ ลองเอ็ดหลายทางพี่น้อง ผู้ละคนก็ว่าแม่นแล้วเจ้าที่หลายน่ะอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องหนึ่ง อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ไปเอ็ดหน้าก็ เอา ฟางนะครับนั่นล่ะให้บักนั่นล่ะ หมู่นี่ แม่นเบิด
เดี๋ยวสิว่ามีแพลนสิซื้อโรงสีน้อยพี่น้องบัดนี้
อยากได้โรงสีน้อยพี่น้อง เพราะว่าข้าวถูกแม่นบ่ สมมุติว่า ข้าวถูกนะครับ เฮาก็ สีกิน บดพี่น้องก็ออกมาเป็นห้ำ เฮาก็ บดข้าวใส่เลยพี่น้อง บดข้าวใส่เลย ผสมแกบพี่น้องก็ให้หมู่นี้แหละกิน ก็มันสิหมุนเวียนนะพี่น้องอยู่ได้นะครับ ถ้านะครับไผมีทุนแน่นะครับมีทุนแน่
เอาแล้วบางคนเขาบอกว่ามีทุนมาหลายล้านก็หมดแล้วก็กลับไปทำงานประจำอีกนะ
อันนั้นบ่พี่น้อง ผมว่ามาเฮ็ดเกษตรหลายล้านบ่ มันบ่เบิดดอกพี่น้องบ่เบิด งบนี่บ่เกิน เอาผมให้ตีให้สูงสุดนะครับ บ่เกินสามแสนพี่น้องมาอยู่บ้านครับอยู่ได้พี่น้อง ถ้ามีเฮาหาเฮามีบ้านแล้วเด้พี่น้อง มีบ้าน มีที่ ถ้าคนบ่อยากรวยนะครับ มีที่สี่ไร่ห้าไร่นี่ก็อยู่ได้นะครับเพราะว่าคุมื้อนี้นะครับ ปลูกหยังก็ได้ขายเบิดนะครับ ปลูกพริกปลูก มะเขือปลูก ฟักทอง ปลูกอิหยังแหน่มันแก้ว ดอกไม้ ก็ได้ขายนะครับ ดอกดอกอิหยังวะสีชมพูสีขาวหั้นนะ ดอกหยังวะพี่น้อง ข้อยก็จื่อบ่ได้เนาะเพราะว่าข้อยบ่ได้ปลูกนะ บ้านข้อยเพิ่นปลูกอยู่พี่น้อง มันก็ได้อยู่นะครับปลูกถั่วลิสงนี่ก็ได้นะครับ ขายแห้งนี่ก็ตีเอาเลยพี่น้อง ตีเอาเลย หมื่นหนึ่งนะครับ บ่แม่นสิบสองกิโลนะครับบ่แม่นนะครับหมื่นเงินนะครับ เฮาปฏิบัติอย่างดีนะครับ ได้ครับ หมื่นหนึ่งนะครับ หมื่นเงินพี่น้อง บ่แม่นหมื่นกิโลนะครับ ได้ปลูกปลูกถั่วลิสงดินเฮา ดินก็ต้องดีแน่นะครับ อันนี้ถั่วลิสงสำหรับคนที่ น้ำหน่อยนะครับน้ำหลายก็ปลูกได้นะครับ น้ำหน่อย